สนับสนุนโดย TSL Auto Corporation The Exclusive Experience ศูนย์จำหน่ายรถยนต์นำเข้าสุด Exclusive พร้อมศูนย์บริการมาตรฐานครบวงจร
เบนซ์อมรรัชดา ศูนย์บริการและจำหน่ายรถเบนซ์มือสอง ไอคอล่า คอลลาเจนคุณภาพดี ไอ รักแท้เพื่อคุณ ต้นรักสตูดิโอ 02 712 5222
บริษัทเรเซอร์การไฟฟ้าประเทศไทยจำกัด
กลับเข้ามาในช่วงสุดท้ายของ The SOFA ไกลเกินฝันแต่ใจไปถึงครับ
การได้พบกับคนหนุ่มนะผู้บริหารหนุ่มๆนะ
ครับ
เราจะพบว่าเขามีแบบเขามีวิสัยทัศน์อ่ะเขามีพลังเรียกว่ามีพลัง
ครับ
insight
ครับ
วันนั้นคุณน็อตรู้สึกได้ไงว่าตัวเองยังไม่มีความรู้พอทั้งที่จบต่างประเทศนะ
ก็คือ อย่างที่เรียนนะครับว่าเราเรียนวิศวะมาอย่างเดียว
ครับ
พอเราทำธุรกิจเราก็เจอปัญหาหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบัญชี
อืม
นะครับ
อ๋อมันเป็นแบบ
บัญชีการดูงบดุล
มันเป็น เฉพาะทางมาก
พวกนี้ครับใช่แล้วก็คือเริ่มมองธุรกิจที่ อนาคตว่าเราจะต้องเข้าตลาดหลักทรัพย์ การอ่านงบดุลเป็นยังไง
อ๋อ
คือมุ่งเลยว่าต้องเข้าตลาดหลักทรัพย์ละ
การ ก็ช่วงนั้นก็คือมองว่า ตอนนั้นยังไม่เข้าใจแต่มองว่าโอเค เราควรจะมองระยะยาวว่าธุรกิจเราจะทำอย่างเงี้ยไปจนถึงเราแก่หรอหรืออะไรอย่าง
อื
ครับ
นี้ใช่ไหมก็ต้องมองว่ามันจะจบ
ม เรา
คือจริงๆถ้าภาษา MBA เขาเรียกว่า exit plan
อืม
ใช่ไหมครับ แต่ตอนนั้นเรายังไม่รู้ว่าเรามองหาอะไร
อืมอ่า
จนกระทั่งเราได้ไปเรียน
อ่า
MBA ครับ
ส่งบริษัทไป
ครับ
ทำให้เราเข้าใจ
สู่ ที่จุดที่สูงที่สุดและเราก็วางมือได้โดยที่มีมืออาชีพมาช่วยบริหารอะไรก็ว่าไป
ครับผม ใช่อะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ โอ้โห
ก็คือมองว่าคือ
นี่คิดล้ำนะ
ซื้อมาเพิ่ม value value add ทำกำไรขายไปทุน 7 บาท ขาย 10 บาทกำไร 3 บาท
อืม
มันจะเป็นอย่างนี้ไปจนเราแก่เหรอ คงไม่ใช่
อืม
ก็คงมันจะต้องมีอะไรที่ แล้วทำไมบริษัทถึงเข้าตลาดหลักทรัพย์ทำไมคนรวยเขาถึงสร้างความมั่งคั่งได้ในเวลาอัน
ครับ
รวดเร็วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้คือคิดก่อนที่จะไปเรียน
ก่อนที่จะไปเรียนแต่ว่าเราไม่รู้เราไม่มีคำตอบ
อืม ไม่มีคำตอบอ่า
เราไม่รู้ solution มันแต่เรามีคำถาม
ครับ
เลือก
ว่า มัน มันต้องมีใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยมันแล้วเราทำยังไงล่ะ ผมก็เลยมองว่า
อ๋อ
โอเคอยากเรียนแล้วอยากจบปริญญาโทด้วย
ครับ
จะเรียนด้านไหนดี ผมว่า MBA ก็เหมาะสมที่สุด
อืม
ผมถือว่าเป็นอะไรที่เราใช้เวลาคุ้มมากอย่างให้ผมเรียนวิศวะ
อืม
4 ปีเนี่ย
อืม
ผมมองว่าผมไม่ค่อยคุ้ม
อ๋อ
เพราะว่าผมไม่ได้ใช้
อ๋อ
ไอ้อะไรที่มันแบบเรียนมายากขนาดนั้น
มัน ครับไอเลขที่ยากๆกันนะไม่ได้ใช้
ใช่ ทุกวันนี้ให้ผมมาทำใหม่ผมก็ลืม
<laughs> อ่า
แต่ผมไปเรียนศาสตร์ศิลป์เนี่ย2 ปี แล้วผมมีโอกาสได้ไปอยู่ที่ชิคาโกนะครับที่ Kellogg
อืมครับ
ก็ไปเจออาจารย์ที่ผมเรียกว่าระดับโลกครับ
อืม
สอนเรื่องของการตลาด
อืม
สอนเรื่องของ finance สอนเรื่องของพวก risk เขาเรียก crisis management พวกการแก้ปัญหาในวิกฤตอะไรพวกนี้ครับ
อืม อืมอืม
ก็เรียกว่าคุ้มเพราะว่าได้ใช้ตลอด
ครับ
อืม
ตั้งแต่เราจบมาเราก็มีความมั่นใจมากขึ้น
อืม
เราเข้าใจว่าการที่เราจะทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จเนี่ยมันแบ่งภาคเป็นยังไง
อืม
เรื่องของการตลาดต้องให้ความสำคัญยังไงการเงินต้องให้ความสำคัญยังไง
ครับ
มองภาพรวมของธุรกิจออก
เรียนมาขนาดนี้เนี่ย
ครับ
กับพอเรามาบริหารจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องเจอปัญหาไหมแล้วก็เคยบริหารแล้วมันแบบมันผิดพลาดหรือเจอปัญหา
ครับ
เออเรื่องนี้เป็นบทเรียนนะสำคัญอะไรเงี้ย
หนักๆบ้างไหม ว่า
ก็ คือเท่าที่ผมดูนะครับ ทุกครั้งที่เราทำอะไรสักอย่างหนึ่งผมมองว่าเรียนรุกอะต้องเรียนรับ
อืม
ทุกครั้งเนี่ยมันเวลาที่เราจะบุกอะไรสักอย่างหนึ่งอะเราต้องมีแผนถอย
อ๋
อืม
ทุกๆอย่างนะครับว่ารับได้
อ
ก็ต้องลุกได้ลุกได้ก็ต้องรับได้ครับ มันต้อง
ครับ
บางคนเนี่ยมัวแต่บุกแต่ไม่ได้ดูเกมรับเลย
อืม
อืม
อย่างเงี้ยครับ
อืม
งั้น ผมจะไม่ประมาทเมื่อก่อนเนี่ยเราจะเจอบางทีผมประมาทเฮ้ยอันนี้ชัวร์แน่นอนทำปุ๊บเสร็จเลย อย่างเงี้ยครับแต่ทุกวันนี้ก็คือเราจะ เวลาผมจะทำอะไรผมจะมีแผนเวลาผมแพ้ผมทำยังไง
เคยโดนแล้วใช่ไหม
อืม
ก็ต้องโดนบ้าง ก็มองว่าเวลาเราแพ้เนี่ยคือสมัยเราเรียนจบมาเราก็โลกสวย
<laughs>
เราวางแผนไว้อย่างเงี้ยทุกอย่างมันต้องเป็นอย่างนี้
มันต้องเป็นแบบนี้
ครับ
แต่ถึงเวลา
ไม่เป็น
มันมีสิ่งที่เราไม่คาดหวังเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาใช่ครับพอมันผิดแผนเนี่ยเราทำยังไง
ปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้
ครับ
พอมันไม่ใช่แล้ว เราแก้เกมยังไงพวกนี้ครับ
ครับ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คือก็อาจจะล้มไป
อ่ะ
แต่
ก็เสร็จแต่โชคดีว่าช่วงนั้นมีคุณพ่อปรึกษาก็คุณพ่อก็จะสอนจะคอยเตือนผมเสมอครับ
แต่จบมา อืมแต่ว่าตอนนี้มันก็จะมี exit plan มี
ก็จะเตือนผมเสมอ
backup plan ไว้เพื่อป้องกัน
ใช่ วิธีการโตบริษัทของผมคือ ผมจะใช้วิธีการขยายธุรกิจจากสินค้าที่เกี่ยวข้อง
อืม
ผมจะสร้างคือผมมองว่า foundation ของผมคือการทำโรงงาน
ครับ
basic ผมคือการทำโรงงานผลิตเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้า
โรงงาน
แต่ว่าอะไรก็ตามต่อให้คุณภาพดีแค่ไหน ถ้าราคาสู้ไม่ได้แล้วก็การกระจายสินค้าที่ไม่ดีเนี่ย
อืม
มันก็ สู้เขาไม่ได้
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นช่วงหลังๆที่ช่วง 5-6 ปีหลังเนี่ยสิ่งที่ผมเน้นกับทีมงานเสมอก็คือผมหนึ่งผมต้องการสร้างแบรนด์
อืม
จะเห็นว่า RACER ก็เริ่มทำตลาด
ครับ
เริ่มทำการโฆษณา
อืม
เริ่มมีการทำโปรโมชั่นกับลูกค้า
ครับ
เรามีก็คือทั่วไปครับที่ก็คือหลักการตลาดทั่วไป
หลักการทางการตลาดใช่
ครับสองผมเดิมเลยจากช่องทางการจัดจำหน่ายเดิมที่ RACER ยุคคุณพ่อเนี่ยมีเพียงเอเย่นทุกวันนี้เราก็แบ่งเป็นหลายๆ channel ผมก็
อืม
section ไปเลยว่าอย่าง ลูกค้าเดิมตั้งแต่รุ่นโบราณเนี่ยเอเย่นเราก็ยังใช้อยู่แต่ว่าด้วยการที่ว่า
ครับ
เขาเรียกว่า landscape มันเปลี่ยน
อืม
ก็คือทุกวันนี้ Modern Trade มีส่วน
อืม
เราก็บุก Modern Trade
ครับ
อืม
เราใช้เวลาบุก Modern Trade ประมาณปีกว่าๆทุกวันนี้เราจะเห็นสินค้า
อืม
RACER เนี่ย
อืม
อยู่ใน Modern Trade ทุกแบรนด์ในเมืองไทย
อืม
นะครับนอกจากนี้แล้วเราก็มี Channel ที่วิ่งตรงเข้ากับโปรเจกต์
อืม
ก็คือโปรเจกต์ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์เราก็แบ่งเป็นโปรเจกต์รัฐบาลโปรเจกต์
อสังหาริมทรัพย์ทั้งหลาย
อสังหาริมทรัพย์หรือเป็นโปรเจกต์ที่เกี่ยวข้องกับพวกอุตสาหกรรม
ครับ
อืม
แล้วผมก็จะวางกำลังคนของผมทีมการตลาดทีมขายเนี่ย
โอ้โห
ให้เข้าไปกับทุกๆช่องทางนั้นเราจะบิวแต่ละช่องทางให้มันแข็งแรงขึ้น
อืมอืม
ว่าเราเดิมเนี่ยเราแข็งแค่เอเย่น
ครับ
อืม
พอเราต้องการจะเพิ่มยอดขายเราทำยังไงอะเราเพิ่มช่องทางเพิ่มช่องทางโดยการที่เราหาตลาดใหม่
อืม อืม
ตลาดใหม่ใน Modern Trade ตลาดใหม่ในโปรเจกต์ตลาดใหม่ที่รัฐบาล
อืม อืม
ถูกไหมครับพอเรามีช่องทางนี้เราเหมือนเรามีท่อน้ำเลี้ยงแต่ก่อนเรามีท่อเดียวทุกวันนี้เราก็เพิ่มท่อเข้าไป
อ่า อืม
เรามีท่อแล้วเราสร้างท่อเราเสร็จแล้ว
ครับ
ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเอเจนซี่ดีแล้วความสัมพันธ์ระหว่างเรากับลูกค้ากลุ่มโครงการดีแล้วความสัมพันธ์ระหว่างเรากับลูกค้ากลุ่มรัฐวิสาหกิจดีแล้วความสัมพันธ์ระหว่างเรา
อืม อืม
กับลูกค้ากลุ่ม Modern Trade ดีแล้วคือแปลว่าเรามีท่อที่มันแข็งแรง
ครับ
อืม
เราโตยังไงอะ
อืม
เพิ่ม product อีก
โอ้
เพิ่ม product ที่เกี่ยวข้อง
คือตอนนี้ถ้าถึงวันนี้ท่อเนี่ยดีแล้วใช่ไหม
พร้อมแล้ว
ครับก็คือ basic product เดิมช่องใหม่ตลาดใหม่
อืม
พอเรามีช่องที่ดีแล้วก็ product ใหม่ช่องเดิม
อืมเพิ่มเข้าไป
ครับ
เขาต้องการอะไรอีกก็ใส่ลงไป
ครับผม ก็คือผมก็มองว่า channel เนี้ย สินค้าอะไรที่ใช้ลูกค้าคนเดิมๆเพราะการที่จะได้ลูกค้าดีๆมาเนี่ยก็ต้องมีการคัดสรร
อืม อ่า
เราต้องดูการเงินของลูกค้าต้องดูนิสัยของลูกค้าเราต้องดูความสัมพันธ์ระหว่างเรากับลูกค้า
อืม
พอเรา establish ตรงนั้นได้แล้วก็เท่ากับเรามีท่อน้ำเลี้ยงที่มันแข็งแรง
อืม
ทำยังไงเราจะเพิ่มยอดขาย
อืม
เราก็เพิ่มสินค้าเข้าไปที่เกี่ยวข้อง
ทั้งเขาและเราเลยคือเขาก็ขายดีขึ้นเราก็ขายมากขึ้นได้อ๋อ
ใช่ครับ ถูกครับมันก็ win-win เขาก็ได้สินค้าที่มันเยอะขึ้น
โอ้ เจ๋ง อืม
หลากหลายขึ้นเราก็ได้ขยายบริษัทเรา
อืม
เราก็จะเห็นว่ากลุ่ม RACER ของเราเนี่ย ก็คือตั้งแต่ยุคคุณพ่อซึ่งมี bollard ตัวเดียว
ครับ
ทุกวันนี้เรามีครบวงจร
อืม
เราค่อนข้างเป็นถ้าณวันนี้ผมกล้าที่จะใช้คำว่าเราเป็นโรงงานอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับเครื่องแสงสว่างเดียวที่เรามีโรงงานผลิตเป็นของตัวเอง
อืม
เราใช้อุปกรณ์เครื่องจักรชั้นยอดนะครับเรามีโรงงานที่ทันสมัย
อืม อืม
สะอาดคือผมในโรงงานเนี่ยผมจะเน้น
อืม
เรื่องความทันสมัยของเครื่องจักรการดูแลเครื่องจักรความสะอาดของเครื่องจักรทั้งหมดนะครับ
อืม
เวลาลูกค้ามาเยี่ยมโรงงานเนี่ย จะค่อนข้างที่จะพอใจ
ครับ
กับโรงงานของผม
อืม
แล้วก็เราเป็นกลุ่มบริษัทที่มีโรงงานครบเป็นของเราเอง
อืม
ไม่ได้ไปเอาของคนอื่นมาขาย
อ่า
นะครับพอเราแข็งที่ภาคการผลิต
ครับ
ตอนนี้ผมก็ช่วง 30 ปีนี้เราต้องแข็งเรื่องของแบรนด์ แบรนด์มันใช้เวลา
อ๋อ
ครับ
อืม
นะครับเพราะคนอื่นก็ทำแบรนด์มา 20-30 ปี
อ่า
อีกอย่างหนึ่งเราต้องแข็งเราต้องแข็งเรื่อง Channel
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเรามี Product ที่แข็งแรง
อืม
มี Channel ที่แข็งแรงถ้าเรามีแบรนด์ที่แข็งแรงอีกผมเชื่อว่าเราก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ
ครับ
ในธุรกิจนี้ครับ
โอ้โห
โอ้ถือว่าเก่งมากนะครับ
อ่ายังหนุ่มไง
หนุ่มยังหนุ่มอยู่
<laughs> คำถามคือเวลาเราคิดแต่ละเรื่องที่เราทำเนี่ยคุณน็อตจัดสรร
ครับ
ไทม์ไลน์ของมันยังไง อ่า
จัดสรรทำอะไรในเรื่องยังไงผมก็ คือผมพยายามทำหลายๆอย่างพร้อมๆกันซึ่งบางทีตั้งแต่สมัยคุณพ่อก็บอกว่าบางทีมันหนักใช่ครับ
อืม นี่ มันหนักมากนะ ใช่
แต่ก็พยายามก็คือแต่จริงๆมันคอมันก็มีอยู่ไม่กี่อย่างคือสร้างช่องทาง
อืม
ครับ
นะครับแล้วก็ทำแบรนด์
อืม
แล้วก็สร้างโรงงาน ทุกวันนี้สิ่งที่ผมทำผมก็แบ่ง
อืม
ผมเข้าโรงงานไปสร้างโรงงาน
อืม
นะครับแล้วก็ผมทำแบรนด์ก็มีประชุมกับทางการตลาด
อืมอืม
นะครับแล้วก็อีกทางหนึ่งก็คือ คน ผมให้ความสำคัญกับคนค่อนข้างเยอะ
อืม อืม
ทีมงานผมเนี่ย เรียกว่าผมไม่ชอบเปลี่ยน
อืม
ถ้าใครทำงานกับผมแล้วคลิกกันเนี่ยผมค่อนข้างจะ ผมอยากจะดูแลดีๆ
อืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมจะค่อนข้างให้ความสำคัญเรื่องผมถือว่าผมลงทุนไปในเรื่องความรู้แล้วก็เวลาแล้วเนี่ย
อืม
คนที่ผมสร้างขึ้นมาเนี่ยทุกวันนี้ก็คือ ผมมาคือเราโตมาทุกวันนี้ไม่ได้ถ้าบุคลากรผมไม่เข้มแข็ง
ครับ
อืม
ถ้าเกิดผมมีตั้งแต่ทุกวันนี้ผมมีบุคลากรที่อยู่กับบริษัทตั้งแต่รุ่นคุณพ่อ
อืม
ก็ยังอยู่แล้วก็รุ่นที่ผม recruit เองเนี่ยระดับ10 ปี up ก็มีหลายสิบคน
อืมครับ
ที่เป็น key man ของผม นั้นคนพวกนี้เวลาที่ผมขยับไปทำอย่างอื่นคนพวกนี้ต้องทำสิ่งที่ผม
อืม
ทำได้เนี่ยได้ดี
ครับ
อืมดี
อย่าง เมื่อก่อนสมัยโรงงานที่ผมเริ่มทำใหม่ๆเนี่ยทีมงานไม่มีเนี่ยผมก็ recruit เอง
อืม
พอใช้เวลานานมากกว่าจะตั้งหลักได้ มาเท่าไหร่ก็ ไม่ภูใจไม่พอใจทำงานกันไม่ได้คุยกันไม่รู้เรื่อง
ครับ
เก่งแค่ไหนมาบางทีมันไม่คลิกก็ทำกันไม่ได้
ครับ
อืม
แต่พอเราเจอคนที่เราคลิกแล้วเราต้องดูแลเขาให้ดี
อืม
นะครับเราสร้างคนเราลงทุนกับทรัพยากรบุคคล พอเราไม่อยู่เนี่ยคนพวกนี้
อืม
เขาดูแลให้เรา
ครับ
พอเราขยับไปทำอย่างอื่น ตรงนี้มันก็แน่นพอเราขยับขึ้นไปอีกเราพาเขาบุกไปอีกคนที่เขาตามเรามาเนี่ยเขาทำได้เขาก็รักษาพื้นที่ให้เราอีก
ครับ
อย่างเงี้ยครับ
อืมโอ้โหตามธรรมเนียมของเราเราก็ต้องถามเรื่อง CSR เนาะช่วงนี้เป็น
ครับ
ครับ
เทรนด์
ครับผม
กิจกรรมช่วยเหลือสังคม
ครับ
อันนี้
ทุกวันนี้ด้าน CSR เราจะมีเรื่องของโปรโมชั่นกับพวกองค์กรต่างๆนะครับ
ครับ
อืม
อย่างทุกวันนี้ก็คือถ้าเป็นเรื่องภาคธุรกิจก็จะมีเรื่องของประหยัดไฟ นะครับลดคาร์บอนไดออกไซด์
อ่า ครับ
ก็อย่างทุกวันนี้เทรนด์ที่มาคือ LED
อ่า
นะครับการเปลี่ยน LED จะช่วยประหยัดพลังงาน 60%
ซึ่งเราก็มี Product
ครับผม
LED
คือ Product LED เนี่ยเป็น Product ใหม่ที่ตอนนี้ก็คือหลาย ๆ องค์กรเนี่ย เริ่มที่จะเข้ามาใช้ มันจะเป็นเรื่องของประหยัดต้นทุนแน่นอนละแต่ช่วงนี้ช่วยที่ราคามันยังแพงอยู่
อืม ครับ
บางบริษัทก็อาจจะยังมองว่าไม่คุ้มในการลงทุน
อืม
แต่ว่าถ้าเรามองในเรื่องของภาค CSR นะครับ
ครับ
ก็คือจะช่วยลดคาร์บอนไดออกไซด์ลดต้นทุนลดการผลิตคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยทำให้ก็คือโลกมัน
อืม จริงก็ประหยัดไฟด้วยนะประหยัดไฟกว่าหลอดเดิม
ปลอดภัยขึ้นประหยัดไฟด้วยครับประหยัดไฟประหยัดเงิน
ครับ
ๆ
ครับผม
นี่
ก็คือแค่เปลี่ยนเป็น LED เนี่ยผมว่ามันก็เป็น CSR อย่างหนึ่งแล้วเนาะเพราะว่า
ใช่ครับ
ประหยัดพลังงานหลายอย่าง
ใช่ครับ
ใช่ครับคราวนี้ในฐานะคนรุ่นใหม่
ครับ
อยากให้ มีนักธุรกิจรุ่นใหม่ๆดูรายการเราเยอะเลย
ครับ
อยากให้คำแนะนำสำหรับคนที่เริ่มทำธุรกิจหรือคนที่มาสานต่อธุรกิจของ
ครับ
ครับ
ครอบครัว
อืม
คุณโน้ตมีอะไรให้แนะนำให้เขาบ้าง
คือจริงๆต้องเรียนว่าก็คืออายุยังไม่ได้เยอะก็ไม่กล้าแนะนำมากนะครับ เอาเป็นว่ามาแชร์ประสบการณ์
จากประสบการณ์ที่มี
ที่ผมเคยมีก็คือ หนึ่งเนี่ยต้อง เรียกว่า อย่างที่ผมจะเน้นเสมอเรื่องของคน
อืม
อยากให้เข้าไป เรียกว่าจะทำธุรกิจเนี่ยต้องเราจะโตได้เนี่ยคนรอบๆเราเนี่ยต้องโต
อืม
นี่คือหลักการที่ผมคิดนะ
อืม
ผมจะโตได้เนี่ย คนรอบๆตัวผมเนี่ยต้องถ้าผมจะสบายคนรอบๆผมต้องสบายเพราะถ้าเขาสบายก็แปลว่าผมสบาย
อืม
นั้น ผมเคยสังเกตในสมัยที่ผมเข้ามาทำงานที่บริษัทกลับมานะครับ
ครับ
ก็คือผมมองว่าในบริษัทผมเนี่ยไม่ต้องใช้รถเก๋ง เยอะ มีแต่ที่จอดมอเตอร์ไซค์ ความเป็นอยู่ของพนักงานทีมงานผมเนี่ย
อืม
ระดับผู้จัดการผมเนี่ยความเป็นอยู่เป็นยังไง
อืม
ผมก็มองว่าผมจะวัด ตัวผมพอเลยเนี่ยจากคนรอบๆตัวผม
อืม
ถ้าทุกวันนี้ผู้จัดการระดับผมบินไปเที่ยวเมืองนอก นะสามารถที่จะพาลูกไปเที่ยวเมืองนอกสามารถมีรถเก๋งที่ดีขับสามารถที่จะจ่าย holiday ได้ให้กับตัวเขาเอง
คุณภาพชีวิตดีขึ้น
คุณภาพชีวิตเขาดีก็แปลว่าผมเนี่ยประสบความสำเร็จ
อืม
นะครับนั้นทุกวันนี้ผมว่านั่นคือสิ่งที่ผมพยายามมุ่งทำแล้วผมก็จะคุยกับทีมงานผมตลอด
อ่า อืมอืม
ว่าอยู่กับผมต้องคุณภาพชีวิตดีขึ้น
อืม
ถ้าคุณภาพชีวิตไม่ดีขึ้นว่าผมเป็นนายที่ไม่ดี
อืมอืม
นะครับแล้วก็ ยุคนี้ก็ผมว่าต้องหูตาไว
ครับ
ต้องข่าวสารข้อมูลอะไรเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
เพราะว่าผมว่าคนเราจนรวยเนี่ยบางทีข่าวเดียวก็กระทบได้ นะครับก็ข้อมูลต้องแน่น
อืม อืม
นะครับทีมงานต้องดี
อืม
ครับแล้วก็ทำอะไรเวลาจะบุกก็ต้องรู้แผนรับ
อ่า
ประมาณนี้
โอ้เข้าล็อกเลย
เห็นไหม เห็นไหมเขาอายุน้อยนะแต่ความคิดเขาไม่ธรรมดา
ครับ จริงๆอายุไม่น้อยเท่าไหร่แต่หน้าเด็กแต่หน้าเด็ก
<laughs> หน้าเด็ก
ครับ
ครับ
ครับวันนี้นะครับก็ เราถือว่าเป็นผู้บริหารรุ่นใหม่ไฟแรง
ครับ
ที่ประสบความสำเร็จคนหนึ่งรวมถึง ผมเชื่อว่าสิ่งที่คุณน็อตได้พูดมาทั้งหมดเนี่ย
ครับ
ก็จะเป็นข้อคิดให้กับคุณผู้ชมตั้งแต่ชีวิตในวัยเด็ก
ครับ
ที่เราต้องต่อสู้หรือว่าต้องฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ มารวมถึงข้อคิดทางการดำเนินทางธุรกิจนะครับผมเชื่อว่าเป็นประโยชน์กับผู้ชมที่ดูรายการเราอยู่ในขณะนี้
ครับ
รวมถึงคนที่อยากต่อยอดนะธุรกิจครอบครัวที่มีธุรกิจครอบครัวมาแล้ว10
ด้วยนะครับ ใช่ครับ
ปีแต่ไม่รู้ว่าจะต่อยอดยังไงวันนี้ก็คงได้แนวทางอะไรไปบ้างไม่มากก็น้อย
ครับ ใช่แล้ว
และในวันนี้ทาง TSL Auto Corporation ขอมอบของที่ระลึกให้กับแขกรับเชิญคนพิเศษที่ให้เกียรติมาร่วมรายการ THE SOFA ในวันนี้ครับ
ครับผมครับ
ครับวันนี้ครับต้องขอขอบคุณคุณวิศรุตรังสีสิงห์พิพัฒน์นะครับประธานกรรมการบริหารบริษัทเลเซอร์การไฟฟ้าประเทศไทยจำกัดนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมรายการของเราในวันนี้ รวมถึงต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำครับ TSL Auto Corporation The Exclusive Experience ศูนย์จำหน่ายรถยนต์นำเข้าสุด Exclusive พร้อมศูนย์บริการมาตรฐานครบวงจรครับ
พบกับรายการ THE SOFA ได้ใหม่ทางช่อง MAN TV นะครับวันนี้พวกเราลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ ยุคนี้ก็ผมว่าต้องหูตาไวข่าวสารข้อมูลอะไรเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญผมว่าคนเราจนรวยเนี่ยบางทีข่าวเดียวก็กระทบได้ข้อมูลต้องแน่นทีมงานต้องดีทำอะไรเวลาจะบุกก็ต้องรู้แผนลับผมจะเน้นเสมอเรื่องของคนเราจะโตได้เนี่ยคนรอบๆเราเนี่ยต้องโตถ้าผมจะสบายคนรอบๆผมต้องสบายเพราะฉะนั้นเรื่องของคนผมให้ความสำคัญที่สุด